คุณผู้ชมครับรายการใต้เดือนดินนะฮะยังอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็อำเภอกันทรลักษณ์อยู่นะครับแต่ว่าตำบลที่ยืนอยู่นี้นี่คือตำบลภูเงินนะครับและบริเวณรอบข้างครับเช่นเคยครับอยู่ในท่ามกลางของต้นยางพาราที่เรียงร้อยกันเต็มไปหมดเลยและสิ่งสำคัญที่สุดนะครับมาสวนนี้ทั้งทีต้องเจอกับไส้เดือนรับเชิญที่ปลูกยางพาราอย่างแน่นอนและทีเด็ดเลยนะครับที่พามาที่ตำบลภูเงินแห่งนี้นะ เพราะว่าเขานั้นได้เอาปุ๋ยพลังบุญพืชนี่แหละไปใช้กับต้นยางเพียงแค่อายุ2ปีโตผิดหูผิดตามากๆและเจอแล้วนะครับนี่ครับไส้เดือนรับเชิญของชินครับสวัสดีครับคุณพี่สิทธิ์นะครับ
ครับ ครับ
หรือว่าคุณพี่ประสิทธิ์
ครับ
เจ้าของสวนยางแห่งนี้ด้วย
ครับ
2ปี
ครับ
2ปีจริงๆครับพี่ประสิทธิ์
2ปีจริงครับ
เนี่ยนะ
ครับ
โอ้2ปีจริงๆก่อนที่จะมาปลูกยางนี่คุณพี่ประสิทธิ์ทำอะไรมาก่อนนะครับ
ทำสวนครับ
ทำสวนมาก่อน
ครับ
จะเป็นสวนแบบไหนครับ
สวน มะเขือพวงข้าวโพดอย่างนี้ครับ
มะเขือพวงข้าวโพด
ครับ
เพราะทำไมครับมะเขือพวงข้าวโพดมันไม่ดีหรือว่ายังไง
มันก็ดีครับแต่มัน ขี้เกียจ ฉีดยาอย่างนี้ครับพ่นยาครับ
อ๋อมัน อ๋อจะ
ครับ
เสี่ยงด้วยนะสุขภาพ
ครับ ครับ
พ่นยาฆ่าแมลงกำจัดศัตรูพืชต่างๆ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าไถออกให้หมด
ครับ
มาลงยางซะเลย
ครับ
ยางนี่ลงนี่พันเลยฮะ
60ครับ
600
ครับ
2 ปีนี่เลย2 ปีสำหรับสวนของคุณพี่สิทธิ์
ครับ
2 ปีนี้ใช้บุญพืชตั้งแต่2 ปีเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ครับใช้
ไม่ใช้
ก็ปีที่สองครับมาใช้
ปีที่2มาใช้
ครับ
พอใช้บุญพืชปีที่2แล้ว เป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับต้นใหญ่ครับต้นใหญ่ขึ้น
สาเหตุที่ ปีแรก ยังไม่ใช้บุญพืชเพราะว่า
อืม ยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้
ครับ
คือปีแรกที่ปลูกไปเนี่ยเขา ทำไมถึงเปลี่ยนมาใช้บุญพืชนะครับ
ก็มี เขามาแนะนำครับ
มาแนะนำก่อนเลย
ครับ
อาจที่จะเป็นสวนด้วยไหมว่าใช้ ตัวอื่นใช้เคมีหรือว่าใช้ตัวอื่นๆเนี่ยแล้วมันไม่เจริญเติบโต
มันก็เจริญเติบโตแต่ไม่ดีพอครับมันหน้าดินก็เสียด้วยครับ
อ๋อก็คือมันมีปัญหาในด้านของหน้าดิน
พวกเคมีพวก ครับ
แล้วการเจริญเติบโตก็คือไม่ดีพอแล้วแหละ
ไม่ดีพอครับ
สำหรับความรู้สึกของพิสิทธิ์ว่ามันจะต้องโตกว่านี้
ครับ
ก็เลยเผอิญมีคนมาแนะนำมาใช้
ครับ
เลยเอามาทดลองใช้เลย
ครับ
พอใช้แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่ประสิทธิ์ครับ
ดีครับ ดี
ดี
ครับ
ดียังไงครับดีขนาดไหนอะไรบ้างที่ประสิทธิ์คิดว่า ใส่ ปุ๋ยของบุญพืชเนี่ย1 ปีเนี่ย สิ่งที่เห็นนี่คืออะไรครับพี่
ก็ ต้นยางมันใหญ่ครับก็ต้นเล็กๆที่ไม่ใหญ่ก็จะโตทันเพื่อนครับ
ต้นยางที่ ใหญ่อยู่แล้ว
ครับ
ก็คือมีการเจริญเติบโต
ครับ
ขึ้นไปอีก
ครับ
ส่วนต้นยางที่เล็กๆใส่เคมีใส่ยี่ห้ออื่นเนี่ยใส่ยังไงมันก็ไม่โต
ครับ
พอเปลี่ยนมาใส่ปุ๋ยของบุญพืชปุ๊บ ก็เริ่มที่จะโตไล่ตามเพื่อนมาแล้ว
ครับ
โอ้โห นี่คือทั้งหมดนี้พี่ประสิทธิ์ปลูก2 ปีพร้อมๆกันเลย
ครับ
ปลูกวันเดียวกันด้วย
ครับ
แต่ว่านี่เลยผมสังเกตเห็นเลยต้นนี้กับต้นโน้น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 เนี่ยต้นนี้จะเล็กที่สุดนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าไงนะความอะไรนะ
มัน
ความใหญ่ของลำต้น
ความใหญ่ของต้นมัน ต้นเล็กกว่าเพื่อน
ต้นเล็กกว่าเพื่อนเลย
ครับ
แสดงว่า ปีแรกเนี่ยที่ยังไม่ได้ใช้บุญพืชใช้เคมีอยู่เนี่ยเขาสูงขนาดไหนครับพี่
สูงขนาดนี้ครับ
ขนาดนี้นี่จะเป็นรอยเลย
ครับ ครับลอย
นี่คือ
ต้นก็เล็กกว่านี้
ต้นเล็กกว่านี้ด้วย
ครับ
โอ้แล้วต้นอื่นนะฮะต้นอื่นเป็นอย่างนี้ไหม
ต้นนี้ก็สมบูรณ์หมดครับ
ต้นอื่นสมบูรณ์หมดยกเว้นต้นนี้ที่ไม่สมบูรณ์
ครับ
โอ้โห1 ปีนะครับคุณผู้ชม จากพื้นดิน จนถึง ขนาดนี้นี่คือ การทำงานแล้วก็ประสิทธิภาพของปุ๋ยชนิดอื่นๆนะครับนี่ พอปีหนึ่งผ่านไปไม่ดีพี่ประสิทธิ์เลยเปลี่ยนเป็นใช้บุญพืชตั้งแต่ตรงนี้นะครับ1 ปีเท่ากันยาวขึ้นไปเลย เห็นไหมฮะจนสุดยอดเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่เดี๋ยวผมมีนี่ด้วย นี่ ไม้วัดด้วย นี่เลยครับ นี่ฮะ จากพื้นดินนะครับ จากพื้นดิน เป็นดินลงมาปุ๊บ ถึงนี่ตรงนี้เลยนะครับ1 ปีสำหรับเคมีนี่ได้แค่41 นิ้วนะฮะ1 ปีของเคมี พอเปลี่ยนมาใช้บุญพืชปุ๊บ ผมวัดเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะว่า เกิน41 นิ้วไป42 43สุดไม้เมตรที่วัดอยู่ก็คงไม่พอ โหแสดงว่าการเจริญเติบโตผิดกันด้วยแล้วความใหญ่ของลำต้นก็ผิดกันด้วย
ผิดครับ
โอ้โห พอใช้บุญพืช กี่เดือนนะครับถึงจะเห็นผลว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงแตกต่างมาจากเคมี
ประมาณ 2 เดือน3 เดือนนะครับ
2 เดือน3 เดือนเห็นแล้วว่าจากต้นที่ไม่โตนะจากต้นที่หยุดอยู่กับที่
ครับ
เขาเริ่มมีการเจริญเติบเขาเริ่มมีการเจริญเติบโตขึ้นมา
ครับแตกฉัดแตกก็ยอดขึ้นไปยาว
แตกฉัดคือ
ยอด
ยอด
ครับ
คืออ๋อคือแตกยอดแทงยอดใช่ไหม
ครับ
คือเหมือนกับว่าจะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วแทงยอดแทงตรงขึ้นส่วนแตกฉัดก็คือการขยายพุ่ม
ครับ การขยาย
โอ้ เหมือนกับกิ่งใช่ไหมครับกิ่งก็จะขยายออกไปกิ่งก็จะขยายออกไปเขามีการขยายออกไปมากน้อยขนาดไหนครับในช่วงของ2
ครับ
เดือน
ก็ โตขึ้นไปเรื่อยๆครับตอน ยังไม่แตกกิ่งออกตอนนี้ยังไม่แตกกิ่งครับ
คือ2 เดือนยังไม่แตกฉัดยังไม่แตกเป็นพุ่ม
ครับ
จะแทงต้นตรงก่อน
ครับ
แล้วพอ 3-4 เดือนนะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็จะแตกยอดแตกฉัดออก
พอมีให้ดูนิดๆหน่อยๆไหมนี่ก็เหมือนกันใช่ไหมครับพี่ประสิทธิ์ที่บอกว่า
เป็นกิ่งกิ่งออก ครับ
เจริญเติบโตแต่ว่าต้นนู้นโตเพียงแค่41นิ้วประมาณแค่นี้แต่ว่าต้นนี้จะสูงกว่าต้นนู้นหน่อยก็คือจะขึ้นมาขนาดนี้
ครับ ต้องสูง ครับขนาดนี้
นี่ฮะจะเห็นรอยครับคุณผู้ชม
ครับ
กล้องลองซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับนี่คือจะเป็นรอยเก่าจากการเจริญเติบโตจากเคมี
ครับ
พอบุญพืชปุ๊บ2 เดือนเท่านั้นแหละเริ่มแทงยอดขึ้นไปด้วย
ครับแทงยอดแล้วก็แตกกิ่งออก
โอ้เริ่มแตกกิ่งออก
ครับ
โอ้โหแล้วอย่างต้นนี้เขาสมบูรณ์อยู่แล้วครับพี่ประสิทธิ์ครับ
มีครับมี
สมบูรณ์อยู่แล้วนี่นะแล้วใช้บุญพืช
ครับ
เข้าไปอีกเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่
ครับก็ดูใหญ่ก็แตกพุ่มออก
ก็ยิ่งแตกพุ่มยิ่งโตกว่าเลย
โต ครับ
ยิ่งโตไปใหญ่เลย
ครับ
โอ้โห ไปชมกันนะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ ฟังคำยืนยันจากพี่ประ
พี่ประสิทธิ์ครับและอย่างต้นนี้นะฮะทำไมก็ถึงไม่ผลัดใบครับพี่
เพราะผมให้น้ำมันครับ
ให้น้ำเขาอ๋อให้น้ำเขาบำรุงเขา
ครับ ครับ
สมบูรณ์เลย
ครับ
สมบูรณ์เลยแต่ว่าต้นนู้นผลัด แสดงว่าไม่ให้น้ำ
ให้เหมือนกันครับ
ให้เหมือนกัน
แต่มันต้นยังไม่สมบูรณ์ไงครับ
อ๋อ
เพิ่งจะเจริญเติบโตตามเพื่อน
คือเพิ่งตามเพื่อน
ครับ
มาทีหลังหน่อยเพิ่งผลัดออกไปแต่ต้นนี้ผลัดแล้ว
ครับ ครับผัดแล้ว
แล้วก็สมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์แล้วครับ
เห็นจากการแทงยอดจาก สีน้ำตาล
ครับ
แล้วไปสีเขียวนี่คืออะไรครับแต่ละกิ่งแต่ละกิ่งของเขาเนี่ยฮะ
เป็นฉัดแล้วเป็นยอดแตกยอดขึ้นครับ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมครับที่เขาถึงว่าเรียกแตกยอด
ครับ
ไม่ใช่เพียงแค่แตกเฉพาะการแทงตรงแต่ว่าแตกออกไปเป็นพุ่มใหญ่ๆด้วยโอ้
ครับ
โห จากตอนนั้นที่ใช้เคมีนี่มีแตกยอดแบบนี้ไหมพี่
ก็มีครับแต่มันไม่ยาวขนาดนี้
ไม่ยาวขนาดนี้
ครับ
ตอนที่เขาใช้เคมีเนี่ย ยาวขนาดไหนพี่
ก็ประมาณศอกนี่แหละครับ
ประมาณศอก
ครับ
แต่นี่มันไม่ใช่ศอกนะพี่
มันก็เกือบแขนแล้วครับ
โอ้โหนี่ฮะคุณผู้ชมลองสังเกตเห็นนะครับว่าจากตรงข้อสีน้ำตาลแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นสีเขียว
ครับ
ไม่ใช่เพียงแค่ศอกแต่ตรงแค่เพียงแค่ศอกเนี่ยเป็นในส่วนของปุ๋ยเคมีแต่พอเปลี่ยนมาใช้บุญพืชในปีนี้
ครับ
นี่เลย สดแข็งแบบนี้เลยโอ้โห แล้วอย่างที่พี่นั้นได้เปลี่ยนมาใช้พลังบุญพืชเนี่ยใบเป็นยังไงบ้างพี่
ไม่ก็เปลี่ยนครับมันเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็น
แต่ก่อนมันจะ สีแบบ ใบที่มันเหลืองๆเนี่ยใบเหลืองๆอืมครับ
อ๋อใบเหลืองๆใบแห้งๆแบบนี้ฮะเมื่อก่อน
ครับมันไม่เงาเหมือนตอนนี้ครับ
โอ้ถือว่าตอนนี้ใบใหญ่มากเลยนะครับ
ครับ
โอ้นี่เพียงแค่ต้นยาง2
มัน
ปีแต่ใบใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ใหญ่ด้วยเขียวเข้มมันด้วยโอ้
ครับ ครับ
แล้วการแตกใบอ่อนนี่มีเยอะไหมครับพี่เมื่อก่อนนั้น
ก็มันจะไม่เยอะเท่านี้ครับ
แสดงว่า เปลี่ยนมาใช้พลังนี้ก็คือเห็นความเปลี่ยนแปลงทั้งต้นเลย
ครับ
โอ้ทั้งการแทงยอดทั้งการแตกฉัดการออกเป็นพุ่มใหญ่ๆด้วยใบด้วย
ครับ
แตกใบอ่อนอีก โอ้โหแล้วดูในลักษณะของลำต้นนี่ครับ นี่ฮะ 2 ปี นี่ พี่กะจะเปิด หน้ายางตอนกี่ปีครับเนี่ย
ประมาณ6 ถึง 7 ปีนี่นะครับ
6 ถึง 7 ปี
ครับ
เปิดแน่
ครับ
ได้กรีดหน้ายางแน่โอ้โห
ครับ
นี่ฮะยาง หน้าเลี่ยมสวยเลย พี่ประสิทธิ์ครับอย่างบุญพืชเนี่ยตลอด1 ปีเนี่ยที่เปลี่ยนมาใส่กับยางพารานี่เห็นความสมบูรณ์ทั้งต้นเลย
ครับ
เนาะแล้วถ้า ถามถึงเรื่องดินบ้างครับเป็นยังไงบ้าง
ดินก็ดีครับมันร่วนชุย
คือปกติแล้วเนี่ยก่อนที่จะ นำปุ๋ยพลังบุญพืชมาใช้เนี่ยดินจะอยู่ในสภาพแบบนี้ไหม
ไม่ครับ
อย่างนี้นี่ถือว่าซุยนะครับ
ครับ
คือดินไม่ได้อยู่ในอย่างนี้
นี่ครับมันจะแบบนี้นี่แข็งแบบนี้ มันแดงอย่างนี้
อ๋อ เมื่อก่อนจะเป็นแบบนี้
ครับแดงแข็งอย่างนี้
นี่ฮะไม่ซุยจะเป็นแข็งๆแบบนี้นี่ นะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้กับคุณผู้ชมนั้นได้เห็นนะครับว่ามือด้านซ้ายผมนะครับอันนี้คือเป็นดินที่เมื่อก่อนนั้น ใช้เคมีอยู่
ครับ
แล้วมือด้านขวาของผมนะครับหยิบตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ตรงนี้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้แล้วกันนี่ฮะ ด้านนี้นะครับด้านซ้ายเคมีด้านขวา กับบุญพืชนะครับเห็นข้อแตกต่างไหมครับ นี่เลย สาเหตุที่เมื่อก่อนนั้นดินเป็นแบบนี้เป็นเพราะว่าการใช้เคมีกับพืชชนิดเก่าของพี่ด้วยไหมครับ
ครับ
จึงทำให้ดินเป็นแบบนี้ด้วย แล้วพอใช้เคมีมากๆเนี่ยดินเสียแล้วสิ่งที่ปลูกเมื่อก่อนนี้อะไรนะข้าวโพด
ข้าวโพด
มะเขือพวง
มะเขือพวง
เป็นยังไงบ้างครับพี่
มันก็จะ ไม่สวยครับมัน ไม่มีผล ออกลูกมาก็จะเป็นตัวผู้เยอะ
เป็นตัวผู้เยอะไม่มีคุณภาพ
ครับ
ราคาก็ตกด้วยใช่ไหมฮะ โอ้แสดงว่าอย่างข้าวโพดปลูกไปเนี่ยฝักก็ไม่เต็มฝัก
ไม่เต็มครับ
ฝักก็เล็ก
ครับ
เม็ดก็ไม่เรียงกันสวย โอ้โห นี่ก็บ่งบอกได้เลยว่า นี่ดินร่วนๆแบบนี้แล้วก็มีแผนในบางหน้าว่าจะปลูกข้าวโพดอีกแล้วด้วย
ครับ
เพราะว่าถ้าตรงไหนดินดี ตรงนั้น พืชดีหมดเลย
ครับ
ไม่ว่าจะปลูกข้าวโพดไม่ว่าจะปลูกต้นอะไรก็ได้
ครับ
ดีหมดใช่ไหมฮะ
ดีหมด
สำหรับตัวพี่ประสิทธิ์เองเชื่อได้เลยว่าตรงไหนดินดีตรงไหน ใส่ปุ๋ยดีๆธาตุอาหารครบๆนี่นะเจริญเติบโตเป็นเงินให้เราหมดทุกอย่างเลย
ครับ
โอ้โห แล้วอย่าลืมแล้วกันนะครับปลูกข้าวโพดแล้วปลูกหัวข่าเนาะหัวข่าแล้วอย่าลืมเอาปุ๋ยพลังบุญพืชมาใส่บ้างนะ
ครับ
ใส่กับยางอย่างเดียวเดี๋ยวยางก็รวยอย่างเดียวเดี๋ยวข้าวโพดไม่รวย
ครับจะใส่หมดแล้วครับนี่
จะใส่หมดแล้วนะโอ้โห
ครับ
จะใส่หมดแล้วสัญญา1 ปีที่ผ่านมาของคุณพี่ประสิทธิ์ที่ได้เปลี่ยนมาใช้บุญพืชนี่ได้เห็นถึงความสมบูรณ์อย่างเต็มที่เลยเนาะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างพี่ครับ
ดิน
ดิน
ต้นยาง
ต้นยาง
ครับ
แล้วก็การแทงยอดการแตกฉัตรต่างๆที่วันนี้ได้เห็นแล้วว่าโอ้โห
จะ
จากดินที่ไม่สมบูรณ์ แข็งแข็งกระด้าง
ครับ
กลับมาร่วนซุยอีกได้ จากต้นยางที่ไม่มีการเจริญเติบโตขึ้นมา สามารถเจริญเติบโตขึ้นมาอีกได้
ครับ
แล้วก็เป็นการเจริญเติบโตที่ดีด้วยบำรุงได้ทั้งดินบำรุงได้ทั้งต้นด้วยสำหรับปุ๋ยพลังบุญพืชเลย
ครับ ครับ
ถ้าย้อนกลับไปในจุดเริ่มแรกเลยนะครับ ของการที่พี่นั้นได้รู้จักกับปุ๋ยพลังบุญพืชเนี่ยมาจากไหนครับพี่
มีมาจาก ดีเจทิศตุ๋ยครับเขามาแนะนำ
ดีเจที่ตรวจมาแนะนำ
ครับ
มาเราฟังวิทยุ
ครับ
อ๋อเห็นเขาโฆษณาว่าใช้ปุ๋ยตัวนี้นะดีอย่างงุ้นดีอย่างนี้
ครับ
ก็เลยกล้าลองตัดสินใจมาใช้เลย
ครับ
พอใช้แล้วปุ๊บ2 เดือนเท่านั้นแหละเห็นความเปลี่ยนแปลง
เห็นความเปลี่ยนแปลงของต้นยางเลยครับ
ถือว่าสมบูรณ์ผิดหูผิดตาไปเลย
ครับ
แล้วอย่างนี้นะครับถ้าพูดถึงแล้วว่าจากเมื่อก่อนนั้นปีแรกที่ใช้ปุ๋ยเคมีกับต้นยางกับปีที่2ที่ใช้ ปุ๋ยบุญพืชกับต้นยางเนี่ยต้นทุนบ้างล่ะครับใช้ปีแรกแล้วต้นทุนหมดไปเยอะไหมครับพี่
ใช้บุญพืชนะครับ
ใช้ตอนใช้เคมีก่อนใช้เคมีก่อน
เคมีก็ หมดประมาณ15,000 16,000ครับ
15,000 16,000ตอน1 ปี
ครับ
แล้วพอปีที่2มาใช้บุญพืชแล้วครับต้นทุนหมดไปประมาณเท่าไหร่ครับ
8,200 8,300เนี่ยครับ
8,200 8,300 ครึ่งหนึ่งเลยสำหรับการเปลี่ยนปุ๋ยแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าได้ถึงครึ่งหนึ่งด้วย
ครับ ครับ ครับ
โอ้โห ต้นทุนลดแบบนี้แล้วแหมต้องถือว่าประหยัดเราด้วยเนาะ
ครับ
ต่อไปมีกำไรมีรายได้ออกมาเนี่ยก็ยิ่งหนักกระเป๋าแล้วมากขึ้นด้วย
ครับ
ถือว่าทุกวันนี้ ภูมิใจไหมฮะ
ภูมิใจครับ
พอใจไหมด้วย
พอใจครับ
ประทับใจด้วย
ครับ
3 อย่างเลย อยากให้พี่ประสิทธิ์นั้นได้ฝากอะไรถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหน่อยครับว่าวันนี้นะจากการที่พี่ประสิทธิ์นั้นเคยใช้ปุ๋ยชนิดอื่นๆมาแล้วไม่ดีเท่ากับความต้องการของพี่ประสิทธิ์เลยเปลี่ยนมาใช้บุญพืชบ้าง
ครับ
อยากที่จะแนะนำอะไรกับพี่น้องเกษตรกรบ้างครับ
ก็อยากให้พี่น้อง บ้านเรา หันมาใช้ปุ๋ยบุญพืช
ครับ
เพื่อ จะ ปรับสภาพดินและ ต้นไม้ให้สมบูรณ์ ที่ใช้มาก็ได้ผลดีครับ
ได้ผลดีอย่างที่เห็นเลย
ครับ ครับ
อย่างที่เห็นเลยว่าได้ผล ต้นด้วยดินด้วย
ครับ
ชัดเจนอย่างแน่นอน ทุกวันนี้ใช้กับยางอยู่แล้วพี่ประสิทธิ์สัญญานะเมื่อกี้สัญญาว่าเดี๋ยวต่อไปปลูกข้าวโพดก็จะใช้กับ
ครับ บุญพืชครับ
ปลูก หัวข่าก็จะใช้ด้วย
บุญพืชครับ
แน่แน่การันตีแบบนี้นะครับ วันนี้พี่ประสิทธิ์ครับก่อนพี่ประสิทธิ์กับชินนั้นจะจากกันเลยมีสโลแกนกับทางรายการนะครับ ท่องก่อนจากกันด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ให้กับพี่ประสิทธิ์นั้นได้จำขึ้นใจเลยชินจำขึ้นใจเลยคุณผู้ชมได้จำกันขึ้นใจเลยนะครับว่าสโลแกนนี้เลยนะ
ครับ
พูดตามเลยนะครับ
ครับ
ปุ๋ยบุญพืช
ปุ๋ยบุญพืช
ถูกและดี
ถูกได้ดี
มีอยู่จริง
มีอยู่จริง
เยี่ยม
เยี่ยม